สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด หลุดว่อนเปิดภาพร่วมโต๊ะน็อต วิศรุตหลังมือดีปล่อยรูปกับแทน ธนัชชาเรียกว่านาทีนี้ชาวเน็ตต่างสงสัยไปทั้งวงการบันเทิงแล้วหลังเพจดังออกมาใบ้ข่าววงในสามีนางเอกดังมีบ้านเล็กผู้ชื่อออกมามีสะเทือนต่อมาเพจดังได้หลุดคำใบ้เพิ่มขึ้นมาเป็นหนาวแสงนีออนงานนี้เลยหวยไปออกที่คู่ของนางเอกซุปตาชมพู่ อารยาและน็อต วิศรุตที่ตอนนี้ทางชมพู่นั้นได้ไปดูงานแฟชั่นโชว์อยู่ที่ต่างประเทศนอกจากนี้หนึ่งในสาวที่ถูกโยงเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยก็คือนักแสดงสาวแทน ธนัชชาเนื่องจากชาวเน็ตตั้งข้อสังเกตว่าฝ่ายชายมีการไปกดไลค์รูปของสาวแทนแทบจะทุกรูปไม่ว่าจะเป็นรูปของนักแสดงสาวเองหรือโพสต์รูปอื่นๆก็ตามแถมยังมีชาวเน็ตตาดีแอบเห็นว่าสาวแทนลบรูปจนต้องถามกลาง ไอ จี ว่าลบโพสต์หลอดไฟทำไมเหรอคะทำให้ทัวร์ไปลงที่อินสตาแกรมของนักแสดงสาวเป็นจำนวนมากอย่างไรก็ดียังไม่มีการออกมายืนยันเรื่องราวดังกล่าวว่าเป็นเรื่องจริงหรือไม่ทั้งนี้ล่าสุดเพจชื่อดังได้เผยภาพและโพสต์ข้อความระบุว่าเผยภาพน็อต วิศรุตนั่งทานข้าวร่วมโต๊ะกับแทน ธนัชชาล่าสุดไม่ทำให้สงสัยนานโดยโลกออนไลน์ได้แชร์ภาพหนุ่มน็อต วิศรุตเคยทานข้าวกันเป็นกลุ่มเพื่อนๆโดยมีสาวแทน ธนัชชานั่งร่วมโต๊ะด้วยแต่อยู่คนละทิศคนละทางงานนี้ทำเอาหลายๆคนสงสัยว่าทั้งคู่อาจจะรู้จักกันแน่ๆในขณะที่ชาวเน็ตบางส่วนเสียงแตกบอกว่ายังไม่ทราบข้อเท็จจริงกันเลยทำไมถึงออกมาว่าฝ่ายหญิงกันแล้วอาทิเช่นเขายังไม่ทันออกมาพูดว่าจริงหรือไม่จริงคนก็เม้นด่าแล้วแล้วเขาจะลบโพสต์เพราะอะไรมันก็เรื่องของเขาคนที่ว่าเขาคือโดนเลี้ยงดูมาแบบไหนหรอกรองข่าวเป็นไหมและถึงเขาเป็นมือที่สามคนที่ว่าได้คือชมพู่จ้าไม่ใช่พวกหลอนความจริงยังไม่รู้กันเลยเม้นกันแล้วรอฟังความจริงก่อนไหมค่อยว่ากันทีหลังอีกท่านบอกว่ารอฟังความจริงจากทั้งสองฝ่ายก่อนชาวเน็ตจะเพิ่งสรุปด่วนกันเองเลยครับระวังเขาจะฟ้องเอาได้นะพูดลอยๆไม่มีหลักฐานอีกท่านบอกว่าแล้วรู้ได้ไงว่าเป็นน้องแต่ละคนเบาๆหน่อยจ้ามีตังในกระเป๋าคนละกี่บาทเป็นต้นโดยทางทีมข่าวดังพยายามติดต่อไปยังแทน ธนัชชาเพื่อสอบถามถึงกระแสข่าวที่โดนโยงและมีทัวร์มาลงทั้งนี้คนดูแลของสาวแทนได้บอกว่าขอรีเช็คข่าวที่เกิดขึ้นก่อนหากใครอยากติดตามเรื่องราวดังกล่าวเพิ่มเติมสามารถไปติดตามกันต่อได้ที่อินสตาแกรมส่วนตัวของทั้งสามคนได้เลยครับ
ท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ
ขอขอบคุณข้อมูลจากโซเชียลนิวส์
ขอบคุณครับ